ต้นกันที่ข่าวแรกครับ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับได้เชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้กับผู้ประสบภัยเหตุอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากที่อำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายประเสริฐจิตพลีชีพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชิญสิ่งของพระราชทาน ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้า จุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจำนวน ห้าร้อย ชุด มอบให้กับผู้ประสบเหตุอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ โดยมีประชาชนในพื้นที่ที่รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากในห้วงวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมา
ทั้งนี้เพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์และเป็นการเยียวยาด้านจิตใจสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ประสบอุทกภัย ซึ่งชาวอำเภอสบเมยล้วนสำนึกและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่ทรงห่วงใยประชาชนในพื้นที่อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอนอย่างหาที่สุดมิได้